ดราก้อนราจาคือเกม MMORPG แบบ Open World สุดสนุกที่มีผู้เล่นจำนวนมาก และตอนนี้เนี่ยกำลังมีการ collab กับอนิเมะชื่อดังเรื่องอีวานเกเลียนนั่นเอง สำหรับเกมตอนนี้นะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง จนทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกประหลาดใจ จนมีการถกเถียงกันนะครับว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นกับเกมนี้ แล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าการคาดเดาการถกเถียงกันเนี่ยเป็นอย่างที่พวกเขาคิดกันหรือเปล่าสำหรับการ collab กันระหว่างดราก้อนราจากับอีวานเกเลียนนะครับจะเปิดให้เล่นในวันที่ 15 เมษายนนี้เป็นต้นไป อย่าลืมมาสำรวจ map กันนะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในดราก้อนลาจากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมใส่ skin ใหม่นะ ดูซะก่อน skin ใหม่ของผม โอ้เดี๋ยวเมาลั่น นี่ครับ skin ใหม่ของผมเป็นยังไง น่ารักหรือเปล่าสำหรับตอนนี้นะฮะก็จะมี skin จำกัดเวลานะฮะที่เกิดจากการ collab กันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับว่า skin ที่ผมมีเนี่ยผมมีอันไหนบ้างนี่ครับผมสำหรับที่ผมมีก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นชุดนักเรียนนะฮะของอาซึกะนั่นเอง แล้วก็จะมีชุดนักเรียนของเลด้วยนะครับผม จากนั้นเนี่ยเรามีแค่ชุดนักเรียนไม่พอเรายังมีชุดที่เอาไว้ออกรบด้วยนะครับ อันนี้เป็นชุดรบของเลนั่นเอง โอ้โหดูครับผมเซ็กซี่อะไรเบอร์นั้นนะครับ โอ้โหแนบเนื้อมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดรบของอาซึกะกันดีกว่า นี่ โอ้โห สีก็แดงไม่แรงได้ไง ส่วนตัวผมชอบผู้หญิงผมสั้นนะฮะ ผมจะเอาตัวนี้ไปนะครับสำหรับเล โอ้โหดูดิ ชอบแบบอะไรที่แบบ clean ขาวๆนะ เอาแบบนี้ไปเลย ดูครับ โอ้ยเซ็กซี่อะไรเบอร์นั้นล่ะครับ นี่ฮะ ถ้าเกิดเรามาดูเต็มๆนะจะประมาณนี้นะครับ เราลองวิ่งดูใน map คือเกมนี้เป็นเกมที่ภาพค่อนข้างสวยนะ เอาจริงๆสวยมากเลย นอกจาก skin ใหม่เนี่ยยังมียานพาหนะชิ้นใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับยานพาหนะชิ้นใหม่ของเรานั่นคือ First Machine นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะกดขึ้นยานพาหนะให้ดูนะ กดขับขี่ไปฟึบดูซะก่อนเป็นไง โอ้โห หุ่น First Machine คือมันเป็นอะไรที่เท่มากๆครับ เดี๋ยวเราลองมาวิ่งในแมปดูนะ ดูครับ โอ้โห ดูครับ เอามาวิ่งในแมปนี่แบบดูแบบ คือผมว่ามันเคลื่อนที่สะดวกมากนะ ดูเคลื่อนที่ค่อนข้างไวใช้ได้เลยนะครับ คือไม่ได้แย่เลยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราลองเข้าโหมดถ่ายรูปกันก่อนนะ อยากรู้ว่าแบบตอนที่ฝนไม่ตกนี่มันแบบมันจะสวยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราลองกดดู ว้าว ตัวค่อนข้างสูงนะฮะ ดูทะมัดทะแมง ดูดีมีออร่าหน้าไม่หมอง โอ้โห เท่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 ก็คือเขาจะเคารพต้นฉบับนะฮะก็คือในอีวานเกเลียนคือเขาจะไม่มีการย้อมสีจะไม่มีการเปลี่ยนสีหุ่นตัวนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบ original เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับยานพาหนะ First Machine ตัวนี้ครับผม แล้วที่สำคัญครับตอนนี้เนี่ยเกมเขาได้เพิ่ม EVA First Machine นะฮะเป็น Easter Egg ใน map นะให้เราเนี่ยไปสามารถตามหากันได้ว่ามันอยู่ตรงไหนสำหรับที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะมี 2 ตัวนะครับจะมี EVA First Machine กับ Water Angel นั่นเองนอกจากนี้นะฮะกิจกรรมต่อไปที่เขาได้เพิ่มเข้ามานั่นก็คือกิจกรรมตีบอสนั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมตีบอสเนี่ยเราสามารถเข้าได้จากตรงนี้นะฮะกดเข้าไปที่กิจกรรมแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่ท้าดวลนะฮะนี่ครับจะเป็นบอสโลกนั่นเองนะฮะเราสามารถไปตีกันได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะวาร์ปเข้าไปก็สามารถวาร์ปเข้าไปตรงนี้ได้ครับเรากดไปที่แผนที่โลกจากนั้นเนี่ยกดไปที่ทะเลแห่งแดนมายานั่นเองเราก็กดเข้าไปได้ครับผมพอเรากดเข้ามาใช่ไหมฮะเราจะเจอประตูบานหนึ่งที่เป็นประตูบานใหญ่ๆนะจากนั้นเนี่ยบอสจะเกิดข้างหลังเรานะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้ามาผิดเวลาเนี่ยเราจะไม่เจอบอสเกิดอยู่แต่ถ้าเกิดเราเข้ามาถูกเวลาเนี่ยเราจะเจอบอสเกิดอยู่ข้างหลังตัวสูงมากๆครับแล้วก็จะมีหลอดเลือดขึ้นประมาณ10หลอดนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปรอดูตอนที่แบบบอสมันเกิดแล้วผมจะลองไปหวดบอสให้ดูนะครับว่าผมจะสู้บอสได้หรือเปล่าไปดูกันเลยเอาละครับผมนี่ฮะถ้าเกิดเราเข้ามาในช่วงเวลาที่บอสเกิดเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีนับเวลาถอยหลังข้างล่างนะแล้วตรงนั้นครับคือบอสนั่นเองนะครับผม โอ้นี่แหละมาดูความโหดของมันดีกว่านะว่ามันจะโหดสักแค่ไหนแต่ถ้าจะให้พูดนะผมพูดตรงๆว่าผมสู้บอสไม่ได้หรอกเพราะว่าความโหดมันแบบมันมหาศาลมากสำหรับเจ้าบอสตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองไปสู้ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
ก็มาดิครับ
สำหรับบอสนี่อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันจะเปิดเป็นช่วงเวลานะ
โอเค
มาครับโอ้โหดูบอสมันตัวใหญ่มากนะฮะผมบอกเลยถ้าเกิดจะสู้กับบอสเนี่ยน่าจะต้องยกขโยงกันมาแบบเยอะคือโซโล่1-1นี่ไม่น่าได้นะผมว่าสู้ไม่ไหวแน่นอนครับผมโอเคฮะ มาเดี๋ยวผมลองงัดเลยดีกว่า ผมลองซัดผมกด auto เลยมา นี่ไงตีเข้าโอ้โหตี skill เข้าทีละ23ทีละ5ทีละ6โอ้โหโอ้โห15 13 12โอ้โหเดี๋ยวดูบอสครับบอสมันจะใช้ skill อะไรใส่ผมหรือเปล่าบูมครับโอ้โหปล่อย laser beam มาจังหวะนี้แล้วผมก็ล่วง <laughs> คืออย่างที่ผมบอกนะฮะว่าบอสมันเถื่อนมากนะครับผมถ้าเกิดจะมานี่คือต้องมากันเยอะอ่ะมันคือมาคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจกรรมบอสโลกเป็นไงยังเถื่อนนี่คือแบบใกล้จะหมดเวลาแล้วนะเหลือแค่2นาทีเนี่ยเขาจะเปิดเป็นช่วงเวลาเนาะถ้าเกิดฆ่าได้นี่ก็จะได้รับพวกไอเทม rare ต่างๆนั่นเองนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับดากอนลาจานะฮะ collab กับอีวานเกเลียนนะฮะผมบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่เยอะมากๆครับในดากอนลาจานั่นเอง เดี๋ยวผมจะวิ่งไปหาเจ้าอีวา First Machine ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Academy Castle นะฮะ นี่ฮะเรากด M ขึ้นมาครับ ใน map นี้เลยนะถ้าเกิดเรากดแผนที่โลกใหญ่เนี่ย map ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ Academy Castle พอเรามาอยู่ตรงกลางเมืองนะจะสังเกตนะเราอยู่ตรงกลางเมืองครับเรามองไปทาง นี่ครับ เรามองไปทางขวานิดนึงแต่ถ้าเกิดเรามาจากหุ่นปั้นนะมันจะอยู่ทางซ้าย โอ้โหดูครับ คือหุ่นตัวจริงมันสูงมากๆนะ คือโอ้โห หุ่นตัวจริงโคตรสูงเลย ถ้าเกิดเป็นหุ่นตัวเราไปยืนวัดแบบข้างๆเนี่ยได้ประมาณเข่า <laughs> ได้ประมาณเข่าครับผมแต่ตัวจริงคือสูงมากๆเฮ้ยแดดออกแล้ว โอ้โห ไหนๆเราก็หาเจ้าหุ่น EVA First Machine เจอแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระทึกก่อน นี่โอ้โหให้มันรู้ซะบ้างว่าใครใหญ่ผมมาใหม่ ประมาณนี้เลยครับถ่ายรูป เซลฟี่ แชะ สวยงาม <laughs> ได้รูปมาแล้วกดบันทึกเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ทำภาพปก เรียบร้อย สำหรับเจ้า Water Angel นะครับผมเราต้องวาร์ปไปที่ map อีก map หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ map โตเกียวทาวเวอร์นั่นเองนะฮะ หลายๆคนที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าโตเกียวทาวเวอร์เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับผม มาดูเจ้าหุ่นตัวนี้ดีกว่าว่ามันจะสูงเท่ากับโตเกียวทาวเวอร์เลยหรือเปล่านี่ครับพอเรามาวาร์ปมาอยู่ที่โตเกียวทาวเวอร์ครับเราวิ่งออกไปเลยนะ วิ่งออกไปจากประตูโตเกียวทาวเวอร์เลยนะนี่ครับโตเกียว Japan ถ้าเกิดเราวิ่งออกมาปุ๊บเราจะเจอกับบอลลูนใช่ไหมเขาเรียกว่าบอลลูนป่าวะ นี่ฮะอันหนึ่งเรามองไปทางซ้ายครับผม อ้อฮ พอเรามองมาทางซ้ายปุ๊บเราเจอเจ้า Water Angel ฮะดูครับผม ตัวมันใหญ่มากอะดูดิถ้าเทียบกับโตเกียวทาวเวอร์คือแบบโอ้โหเผลอๆตัวสูงกว่าด้วยนะเนี่ยหรือตัวเท่ากันอะโอ้โห ตัวใหญ่เกินหน้าตาน่ากลัวด้วยนะโหไม่ธรรมดาครับผมโอเคพอเรามาเจอเจ้า Water Angel ปุ๊บเราก็ต้องถ่ายรูปนิดนึงครับผมเพื่อเป็นที่ระทึกนะซูมเข้าไป เพราะตัวมันค่อนข้างใหญ่เอ้ยเดี๋ยวซูมมากหลังจะละลายเอาประมาณนี้ดีกว่า ยืนคู่กับเจ้า Water Angel นะฮะ จริงๆเราสามารถกำหนดท่าทางให้ตัวละครเราได้นะแบบหัวเราะอะไรเงี้ยเสียใจแบบกลัวจังเลยอ่ะกลัวจังเลยอ่ะเนี่ยร้องไห้ ตัวใหญ่มากๆเหงาเกินโกรธเฮ้ยโกรธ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 เอาท่าโกรธแล้วกัน เอาท่ากวดแล้วกันพูดคุย เอาไม่เอาเอาเกล็ดหิมะคืออะไรวะเนี่ยเกล็ดหิมะ โอ้โหไม่ได้เข้าไม่เอาเอาโพสท่าแล้วกัน นี่ถ่ายรูปแชะ แชะโอ้โหสวยงามอลามแท้ครับผม นี่แหละฮะสำหรับหุ่นที่เขาได้เพิ่มเข้ามาในเกมตอนนี้นะฮะกดบันทึกไว้ก่อนสวยงามครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ
Maser J, Maser J, Maser Maser Gamer. Maser J, Maser J, Maser Maser Gamer. Maser J, Maser J, Maser Maser Gamer. Maser J, Maser J, Maser Maser Gamer.